สวัสดีครับทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นั้น Siam Channel จะมานะครับแนะนำเหรียญนะครับที่มีราคาสูงนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยยินดีที่จะรับซื้อในราคาเหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะครับดูรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าเหรียญจุดไหนอย่างไรที่ผมให้หานะครับถ้าหาเจอหรือว่าใครที่ครอบครองอยู่ในมือเนี่ยผมยินดีที่จะประเมินราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ สองหมื่น ต่อเหรียญถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับมาดูข้อมูลกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับในเรื่องของเหรียญนะครับที่เราจะมานำเรียนเสนอในคลิปนี้นะครับขออนุญาตซูมใกล้ๆให้เพื่อนๆรู้จักกันนิดนึง สามเหรียญนะครับสามความรู้วันนี้สามข้อมูลที่ผมจะหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับให้ความสนใจแล้วก็ส่งมาประเมินราคานั้นจำนวนมากวันนี้มีคำตอบให้ว่าผมซื้อแบบไหนอย่างไรนะครับ ทุกท่านครับใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับอยู่ในมือ นะครับให้สังเกตดูดีๆนะครับเหรียญแบบนี้ นะครับผมยินดีที่จะรับซื้อในราคาสภาพแบบนี้ สองหมื่น บาทนะครับแต่ว่าจุดที่ผมจะให้ดูนั้นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันครับ ด้านหน้าของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นนะครับภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองครับนี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ฮะใครมีรุ่นนี้มีโอกาสเลยนะครับเพราะว่านะครับตอนนี้เนี่ยนักสะสมในท้องตลาดเนี่ยตามข้อมูลนี้นะครับเขามีการพบเจอกันแล้วประมาณ สองถึงสี่ เหรียญเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะอยู่กับเพื่อนๆทางบ้านก็ได้ที่ดู Siam Channel อยู่ขณะนี้นะครับที่เป็นพระบรมรูปแบบนี้นะครับใครมีรุ่นนี้นะครับที่เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วก็ฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับ ใครมีรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะฮะต้องบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่า นะครับรุ่นนี้นะฮะสังเกตดูนะครับด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้นะ นะครับมีขอบเฟืองไหมเหรียญรุ่นนี้มีนะฮะ มีขอบเฟืองแบบนี้นะครับนี่ฮะ ที่เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นรูปของเรียกว่าตราแผ่นดินแบบนี้มันจะมีจุดให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับตราแผ่นดินแต่ว่าเหรียญนี้จะเขียนคำว่าหนึ่งบาทซึ่งรุ่นใหม่จะเขียนตัวเลขแทนแต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ย จะเขียนคำว่าหนึ่งบาทนะครับมีคำว่ารัฐบาลไทยแล้วก็พศบอกนะครับ จุดที่ทุกท่านควรดูเลยนะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆนะฮะจำให้แม่นนะฮะจุดนี้ จุดนี้สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนเหรียญนี้ในราคาหนึ่งบาทกลายเป็น สองหมื่น สภาพนี้นะครับ สองหมื่น ต่อเหรียญนะครับตอนนี้ยืนยันว่ามีการพบเจอกันหลายเหรียญอยู่นะครับอาจอยู่กับเพื่อนๆก็ได้ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ก่อนที่นะครับฟังข้อมูลนะครับก่อนที่จะมาเป็นปี สองพันห้าร้อย เนี่ย นะครับเขาได้มีการผลิตอีกเหรียญปีหนึ่งออกมาก่อน นะครับแต่ว่าไม่ได้ผลิตเยอะนะครับไม่รู้ว่าผลิตออกมาเท่าไหร่หลายคนก็บอกว่าเป็นเหรียญตัวอย่าง นะครับก่อนที่จะมาเป็นปี สองพันห้าร้อย แล้วก็เป็นปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ให้ท่านดูตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้เขียนคำว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ จำตัวเลขนะครับสี่ตัวนะครับถ้าตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเขียนคำว่าพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับผมยินดีประเมินราคาให้เหรียญละ สองหมื่น นะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สภาพแบบนี้ สองหมื่น ถ้าผ่านงานใช้ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หมื่น อยู่แล้วแหละนะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้รับที่ราคา สองหมื่น ผมรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่อ่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ นะครับส่วน สองพันห้าร้อย เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงอะไร นะครับยังอยู่หลักสิบอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น สองสี่เก้าสาม นะครับเพื่อนๆจำไว้นะ สองสี่เก้าสาม รุ่นนี้เลยแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยไม่มีอะไรพิเศษครับไม่มีอะไรพิเศษจากหัวกลับหัวตรงผมไม่ซีเรียสนะครับผมซีเรียสแค่พศเท่านั้นถ้าเป็นพศสองสี่เก้าสามนะครับรุ่นนี้นะครับรับซื้อ สองหมื่น นะครับเพื่อนๆครับมาต่อที่เหรียญนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ส่งเข้ามาเยอะเลย เป็นคำถามที่มากมายเหลือเกินนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นโอลิมปิกแบบนี้ นะครับเหรียญที่เป็นโอลิมปิกแบบนี้ที่ด้านหน้าเป็นสองพระองค์แบบนี้ หลายคนก็บอกว่ามีราคา สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น จริงหรือไม่นะครับต้องต้องบอกว่าเหรียญที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ไม่ได้มีราคาสูงขนาดนั้น นะครับไม่ได้มีราคาสูงนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีราคา สองหมื่น สามหมื่น อะไรที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ แบบนี้เนี่ยนะฮะตามตามที่เล่นกันก็อยู่หลักบาทหลักสิบอยู่นะครับนะที่เล่นกันนะสภาพแบบนี้เนี่ยสภาพใหม่ๆเนี่ย ก็หลักบาทหลักสิบนะครับไม่ได้ถึงร้อยสองร้อยนะแต่ว่าถ้าใครจะไปตกลงซื้อขายกันแบบสะสมไอ้นี่ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าราคาตลาดนี้ไม่ถึงนะครับไม่ถึงร้อยไม่ถึง ไม่ถึงหมื่นนะครับอย่างที่เพื่อนๆเข้าใจ ผมถึงมาบอกกับเพื่อนๆว่านี่เหรียญรุ่นนี้ นะครับไม่ได้แพงอะไรนะครับถ้าสภาพใหม่ๆก็นะครับน่าจะหลักบาทหลักสิบนะครับซื้อกันถ้าเป็นถุงก็จะได้ดีกว่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับให้ความสนใจคือเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับจะมีราคาสูงกว่าหน่อยถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า บาทนะครับต่อเหรียญนะฮะรับซื้อให้อยู่นะครับถ้าอยู่ในถุงเนี่ยจะได้ราคาดีกว่าเรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับซึ่งเป็นนะฮะบำรุงเกษตรหรือว่าแรกนาขวัญที่เราเรียกกันนะครับแบบนี้ แล้วก็บางท่านเนี่ยไปเจอนะครับที่เป็นโค้ดแบบนี้อยู่ในเหรียญ หลายคนถามมาว่านะครับผมต้องต้องขออนุญาตตอบนิดนึง หลายคนถามผมเข้ามาว่านะครับอาจารย์ครับในเรื่องของ เหรียญที่เป็นนะฮะที่ที่มีอะไรนะฮะที่มีปั๊มอยู่บริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับปั๊มบริเวณในเหรียญเนี่ยใช่เหรียญที่เป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนๆอาจจะนะครับเคยไปพบเจอในเรื่องของแบงค์นะฮะแบงค์ที่เขียนคำว่าตัวอย่างเพื่อนๆเลยเลยอยากจะทราบว่าข้อมูลที่เป็นปั๊มอยู่ในเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่า ก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหรียญที่ปั๊มลงไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัด หรือว่าบางคนก็ทำเป็นที่ระลึก ในงานแต่งงานงานบวชอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเลยเลยปั๊มเข้าไปในเหรียญนะครับซึ่งนะครับไม่ไม่มีเหรียญตัวอย่าง นะครับแบบนี้ก็เช่นกันนะครับไม่ใช่เหรียญตัวอย่างนะ นี่น่าจะเข้าใจว่าเป็นวัดนะครับเพราะว่าเป็นรูปอักขระนะครับแบบนี้ นะครับเป็นรูปอักขระแบบนี้เป็นเป็นเหรียญมาจากวัดนะครับไม่ได้เป็น ในเรื่องของเหรียญตัวอย่างแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับก็เป็นราคาธรรมดาบางคนตีเป็นบางคนตีเป็นเหรียญชำรุดเลยก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นโค้ดแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีราคาแพงแต่อย่างใดนะแล้วก็เหรียญนี้ก็นะครับเหรียญโอลิมปิกเนี่ยก็ไม่ได้มีราคา สองหมื่น สามหมื่น อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแต่ถ้าท่านไปเจอเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับจำพศนะถ้าเขียนคำว่าพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มาแลกกับ Siam Channel ได้ที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อผมนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางมี คิว อาร์ Code มี ไอ ดี ให้ยิงนะครับนะครับติดต่อได้ของท่านตรงสเปคที่ผมประกาศรับซื้อผมประเมินราคาทันทีนะครับจึงขอแนะนำนะครับทุกท่านนะครับฟังผมบรรยายด้วยนะครับแล้วท่านจะเข้าใจว่าแบบไหนมีราคาแบบไหนไม่มีราคาแบบไหนที่น่าเก็บสะสมเพราะว่าข้อมูลข่าวสารเรารวดเร็วทันใจเรามีทีมงานที่ประสบการณ์สูงนะครับในตลาดนักสะสมนั่นเองครับใครที่เข้ามาดู Siam Channel แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องก็นะครับรบกวนกดติดตามช่องไว้นะครับเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจาก Siam Channel นะครับและใครที่ต้องการเป็นสมาชิก Siam Channel นะครับจะซื้อไปขายต่อหรือจะขายให้เราเราก็รับซื้อสำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถขายได้แต่ไม่สามารถซื้อจากเราไปได้นะครับก็สมัครหน้าช่องนะครับกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียดสองขั้นตอนง่ายๆก็เป็นสมาชิกได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ